สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสองคนก็จัดเมนูตำไส้ตันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตำไส้ตันอ่ะเบากามสานต่อด้วยค่ะ
ผักกับครับมะละครับผักกาดกรอบนี่ลวกผักกาดจองครับมื้อนี้
เนี่ย ที่ตูดกันจังหน่อย
มามาครับมื้อนี้มา
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาสิแซ่บมื้อนี้
ตำน้ำนิดหน่อย แค่เมืองแสงเป็นยังไงพี่น้อง โอเควะ หามุมยากเนาะ เอาตำไส้ตัน เฮ็ดตอนใหญ่หล่นๆเลย <laughs> ตำใส่ปลาร้านัวๆคือเก่า แล้วแต่ผู้มักปลาร้าก็ได้ ยี่ห้อใดก็ได้ นัวหนงคือกัน คือบ่ เอามาละมากิน
ผมอำลำเนี่ย
เบิ่งอันนี้มัน อันตัวยาวๆเนาะ เอาหั่นเอา
เต็มปากเต็มคำเลย
ส่วนอันนี้มันยำกึดๆดี แต่ว่าหากบริหารกรามเนี่ยจักหน่อย แต่ว่าตัวนี้พลอยดี
ลมพัด ไม่ไผ่ใบไผ่ดังจังหน่อยแล้วมัน ตำใส่ตันกับหมากมันละบ่ปานใดเนาะ
มันขมบ่
<laughs> ขม
ตำนี่คือบ่ได้เผ็ดแฮงพี่น้อง เพิ่นแซ่บ มื้อวานนี่สิได้พาลูกไปงานแห่เทียน หม่องจอดแทบสิบ่มี
รถติด โอ้ย ยุงกัด ยุงกัดหน้าผากบ่คือคัน
ไปค่ำหลาย เพื่อเข้าไป ไปฮอดอันนั้น ยังย่างบ่ฮอด <laughs> ยังย่างบ่ฮอดไสติ บ่ทันฮอดต้นเทียนนำหมู่ซ้ำ
ลอง
ขม ไปกินกับกุ้ง เข้ากัน
เอามาลองเบิ่ง
จะเอิ้นว่าตำก็ได้หรือเอิ้นว่าราดพริกก็ได้ เป็นไง ยำง่ายบ่
อันนี้บริหารกรรม
เห็นบ่ เวลาเพิ่นกินเพิ่นมักกินส่วนนั้นน่ะ เพิ่นว่ามันแซ่บ มันแซ่บเด้อพี่น้อง เพิ่นยำได้ <laughs> เป็นนี่ไปหาเห็ดระโงกมาอยู่ หามาได้บ่หลาย <laughs> ก็เลยได้ซื้อใส่
ไปหาเห็ดเตะมากินไส้ตันนี่หว่า
เพราะว่ามันสิค่ำแล้ว ยังบ่ทันได้ล้างอยู่ เพื่อจะล้าง เพื่อจะแกงใช่บ่ ก็เลยกินไส้ตันก่อนค่ะพี่น้อง แซ่บดี เอาข้าวปุ้นมาลอยด้วยเนาะ น้ำมัน
เอาข้าวปุ้นเช้าบ่ ข้าวปุ้นนี่ข้อยกินยาก
มันกินง่ายแหละเนาะ น้ำลื่นโลด
เอาคนละ
ถ้าม้วนให้มันง่ายมันก็คือง่าย
โอ้ สดเอาดูๆ แน่นอนจ้ะเนาะ
แซ่บเลย ไส้ตันมันจางๆ เนาะ เฮาก็มาใส่น้ำตำนัวๆ จักสิตำจักสิราดบ่ติ <laughs> สิตำเอาหรือสิราดเอา
ทั้งสองอย่างเลย
บรรยากาศข้างหลังคอกเฟือง เฟืองหลังคารั่ว เห็นเห็ดอยู่ดอกหนึ่ง มันอยู่ซื่อใดบ่นี่
เห็ดเฟือง
เห็ดเฟือง
ฝนหัวใส่ เกิดเห็ดเฟืองเกิดเฉย
เอา ถ้ามีเสื้อเห็ดเฟืองนะ คือเขาเอาไปใส่เลย เกิดได้กินอะ ป่าเอ้ย เหลืองได้เลย ยามมื้อแลง บางยามเพิ่นสิเปิดเพลง อันนี้ยำคือดี ย่างตัวเหลืองมา มันละ กลมลำ
มันบ่เข้ากัน
ของแซ่บมันก็อยู่กับผู้มักหั่นล่ะ เป็นไดอะ สิบ่เบิดซ้ำ มันคือเริ่มมันเริ่มแล้ว รู้สึกจะบ่เบิดซ้ำ จักหน่อยเริ่มดังขึ้นดังขึ้นแล้ว เอ้า พี่น้อง กินบ่ทันเบิดดอก แต่ว่ายังกินได้อีกอยู่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นกำลังสิเปิดเพลง อ่ะ เดี๋ยวมาสิอันนั้นของเพิ่นเนาะ อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอฝากด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้ตำไส้ตัน กินกับอันลวกผักกันจอง แบบแซ่บๆ น้ำปลาร้านัวๆ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ